อ่ะสวัสดีครับ ต้องบอกว่าอยู่กับอีกหนึ่งคู่เลยวันนี้ ยกมาจากมวยรอบปูนเสือเลย แต่ทั้งคู่นี่อกหักมาจากมวยรอบปูนเสืออ่ะเรามาที่ถือว่าเป็นเจ้าถิ่นนะ
ครับผม
เดชภาคิน
ครับครับ
แนะนำตัวหน่อยน้อง
ผมเดช
มาชื่อเสียงนำไง
เดชปากินกำนันจิรวัตรครับ
อืมเดชภาคินมันจิรวัตรก็หลายคนที่รู้จักในมวยรอบปูนเสือแหละ
ครับ ครับ
วันนั้นนี่เราอยู่ในสายไหน
สายเอครับ
สายเอ
ในในในมรอบบนเสือเคยเจอกันหรือยังครับ
ยังไม่เคยครับ
ยังไม่เคยเจอ
อืม แต่ว่าต่างคนต่างอกหักมา วันนี้มาเจอกันที่หาดใหญ่
ครับ
เป็นไงบ้างครับ การเตรียมตัวฟิตซ้อมของเราครับ
อ๋อร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเต็มที่ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
เปอร์เซ็นต์
รูปร่างช่วงชกดูเราได้เปรียบเขาชัดเจนเลยนะ
ครับ
คิดว่าตรงนี้ไหมความใหญ่ความยาวของเราที่จะเอาชัยชนะลงมาได้วันนี้
ครับ มั่นใจครับวันนี้
อืม แล้วอาวุธของเพชรนำชัยครับที่สร้างความกดดันให้กับเรามีไหมครับ
ก็มีหมัดมีเตะขา
อ่าก็เตะขาต่อยหมัดนี่แหละ
อืม
ครับ
เก็บตัวพิตซ้อมที่ไหนน้องค่ายนี้
สิงห์ป่าตองครับ
เต็งป่าตองที่เดิมเลย
อืม
ครับ
มีพี่หนุ่มน้อยมังกรใหญ่ดูแลการพิตซ้อม
ครับ
ปั้มกับใครบ้างที่ค่าย
พี่เพชรไปลินครับปานเทพครับ
อ่าเพชรดินปานเทพก็ปานเทพล่าสุดเป็นแชมป์ช่องเจ็ดสีไปแล้ว
อืม
ครับ
เออก็เดือปั้มตัวใหญ่ๆเลย วันนี้น้ำหนักเท่าไหร่
ร้อยสิบสามครับ
ร้อยสิบสามเหยียบตาช่างครั้งแรกเท่าไหร่
ร้อยสิบสามจุดสองครับ
จุดสองก็สบายๆวิ่งทีเดียวเลย
ครับ
ก็มาจะผ่านเลยอ่ะเราเป็นคนจังหวัดไหนน้อง
จังหวัดสงขลา
สงขลาอายุอานามเท่าไหร่แล้ว
ปีนี้สิบแปดครับ
อืมก็ต่อยในบ้านเร็วนี้ต่อยเป็นเด็กถิ่นเลย
ครับ
ฝากอะไรถึงแฟนคลับ แล้วก็ฝากอะไรถึงผู้มาเยือนหน่อยอ่ะมองหน้ากันหน่อยนะ
ก็
อืม
อ่า
ก็ฝาก FC ครับ
ครับ
ช่วยมาเชียร์หน่อยครับวันนี้
อืม
ครับต่อยในบ้านครับ
ครับผมจะคว้าชัยไหม
คว้าใจครับผม
คว้าชัยนะ
คิดว่าบรรยากาศแวดล้อมเสียงเชียร์นี่ เราตอนในบ้านนะมีผลไหมวันนี้
ก็มัน
เออมีผลอยู่แล้วนะ
ก็มีอยู่ครับ
มีอยู่
อ่า
ว่าจะจะเก่งจะดังมาจากที่ไหนไม่รู้แต่ว่านี่หาดใหญ่บ้านผม
ครับผม
อืม
นี่
ที่นี่คือสงขลา
นี่แหละครับ ผมไปไปดูผู้มาเยือนกันบ้าง
ไป สวัสดีครับ
นะครับ
นี่ครับ อีกหนึ่งผู้มาเยือนครับ
สวัสดีครับผมเพชรนำชัยสจตรงวันจีนครับ
อืมเพชรนำชัยป่าโจ้มาเตียนยังไงบ้างเจอกับ มวยเจ้าถิ่นแล้วก็สูงยาวเข่าดีอย่างนี้นะ
ก็ไม่ก็ไม่มีอะไรกลัวครับ
ไม่มีอะไรกลัวเพราะเราเจอใครเนี่ยเราก็ไม่เคยได้เปรียบใครอยู่แล้ว
ก็ไม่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 เคยได้เปรียบใครครับ
เออ
อืม
วันนี้เนี่ย มีลูกอะไรที่มาสู้กับมวยเข่าอย่างเดบากิน
ก็ต่อยหมัดเตะขาเหมือนเดิมครับ
อืม เดิมที่นี่เราจะชกกับขุนศึกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แต่ว่าทางด้านเดชภาคินมาเข้าเวรแทน
ครับ
คิดว่าตรงเนี้ยครับ การเตรียมตัวฟิตซ้อมของเดชภาคินที่น้อยกว่าเราครับคิดว่าตรงนี้เราเป็นจุดได้เปรียบเลยไหม
ก็ ครับผมก็ครับได้ครับ
แต่ว่ารูปร่างเขาสูงใหญ่กว่าเราหลายเซนเลยนะ
ครับ
กังวลกดดันไหมอะ
ไม่ครับก็ชินแล้วครับ
อืมชินแล้วครับ
ครับ
หลักๆเลยที่เราจะไปสู้กับเขาครับที่เราเน้นมาเป็นพิเศษครับ
ครับก็ตามเกมครับเตะขาต่อยหมัดเหมือนเดิมครับ
โอ้เตะขาต่อยหมัดเราคิดว่าหมัดเรานี่ต่อยเขาหล่นได้ไหม
ก็ดูกันบนเวทีครับ
อืมแล้วถ้าต่อยไม่หล่นน่ะไม่กลัวไส้แตกครับดูรูปร่างเขาดิ
ก็ได้อยู่ครับผม
อื มก็คือวัดกันไปเลย
ครับ
ถ้าไม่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 เขาก็เรา
ครับผม
เหยียบตาช่างครั้งแรกเนาะ
อืม
ร้อยก็ผ่านเลยครับ
ผ่านพิกัดเลยพอดีเลย
ครับ ครับผม
ตั้งใจทำมาพอดีเพราะเดินทางอะไรด้วย
ครับ ครับผม
อืมอยากจะปิดเกมเร็วไหมวันนี้
ก็รอดูบนเวทีครับ
เราเดินเวที
ครับ
อยู่สสจรุวัน
ครับ
มีใครเป็นผู้บ้างผู้ซ้อมบ้าง
ก็มีเพชรนำโชค แล้วก็เพชรแสนแสบแล้วก็เพชรรุ่งเรืองครับ
โอ้โหตระกูลเพชรทั้งหลายแล้วก็มาคืนสุดหล่อฟ้าชัยแล้วด้วย
สุดหล่อ ครับ
อ่ะ ฝากพี่น้อง ชาวศรีสะเกษแล้วก็แฟนคลับสจรุวันทั่วประเทศ
ครับ ครับก็ฝากพี่น้องชาวศรีสะเกษเป็นกำลังใจนะครับมื้อนี้เต็มที่แน่นอนครับ
เป็นที่แน่นอน
ครับผม
ฝากอะไรถึงเจ้าบ้านหน่อย
ก็เป็นเด็กศรีสะเกษครับผมครับ
มองหน้าหน่อยอ่า
นี่ ผมเด็กศรีสะเกษครับผมอืม
ศรีสะเกษนะครับ
อา
ที่นี่หาดใหญ่
โอเคครับผม
นี่
ขอบคุณทั้งคู่อ่าขอบคุณทั้งคู่ขอให้ต่อยกันสนุกสนุกอ่า
ครับผมขอให้โชคดีครับผมครับผมครับนี่ครับมีลูก